สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ พามาดูนะคะ ลักษณะการไหลเลอะนะคะไหลไม่ มันไม่ได้ตามทิศทางที่กำหนดไว้นะคะ การกรีด ในลักษณะที่มันไม่ได้องศานะคะ ต้นยางก็ เขด้วยนะคะมันเฉียงมัน มันไม่ตรงนะคะ มันมีหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้ เกิดลักษณะเช่นนี้นะคะ บวกกับฝนตกเปลือกที่เปียกชื้นนะคะ แล้วก็เป็นมีดที่ห้าของการกรีดที่น้ำยางกำลังจะไหลดีเลยนะคะมีดที่ห้าเนี่ย นะมีดที่หนึ่งสองสามนะมันน้ำยางมันหนึบนะคะมีดที่สี่มันก็ไหลแต่มันไหลไม่ดีนะไปมาเจอมีดที่ห้าหลังฝนตกนะคะหลังฝนตก น้ำยางไหลดีนะคะมาเจอการกำหนดทิศทางที่มันไม่ได้นะคะ ก็ทำให้น้ำยางเนี่ยไหลทะลักเลอะเต็มไปหมดเลยนะ ทีนี้ วิธีแก้ปัญหานะคะ ต้องแก้ปัญหามีดถัดไปนะคะ มีดถัดไปเนี่ยนะคะจะต้องแบบ ขูดเปลือกอ่าเปลือกไม่เรียบเลยนะคะที่เห็นไหมคะมันจะมีคราบขี้ยางของปีที่แล้วนะคะเลอะเต็มไปหมดฉะนั้นแล้วเนี่ยต้นนี้มีปัญหาเรื่องการไหลเลอะมาตลอดเลยนะคะต้นนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นเป็นแปลงที่สองนะคะ ที่ดิฉันเพิ่งจะ มามา มาเหยียบแปลงที่สองนะมาทำ มากรีดแปลงที่สองนะคะ มาเจอต้นนี้นะคะก็รู้เลยนะคะว่า ต้นนี้มีปัญหาการไหลนะคะ เนี่ย เต็มไปด้วยขี้ยางเลอะเต็มต้นเลยนะคะ ก็นะคะก็ มีดต่อไปนะนะหมายถึงมันหลังนั่นแหละนะคะจะต้องมาขูดเปลือกที่ด้านๆออกเนี่ยขูดออกเนี่ยเนี่ยขูดออกแล้วเนี่ยนิดหนึ่งขูดเมื่อกี้นะคะ พอขูดออกปุ๊บนะคะ กรีดนะคะ กรีดลงมาให้มัน มันเฉียงลงให้มันมากกว่านี้นะคะ ให้มันเฉียงลงมากกว่านี้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้องศานะคะ พอมันไม่ได้องศานะคะน้ำยางที่มันไหลทะลักน่ะน้ำยางมันไหลเยอะไง มันก็มาติดอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็ไหลเยิ้มลงนะคะบวกกับเปลือกที่มันไม่เรียบอยู่แล้วนะคะ มันก็ทำให้ไหลเลอะมันไม่ได้ตามทิศทางที่เรากำหนดนะคะ แต่ว่าก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ยจริงๆแล้วมันจะได้เต็มถ้วยด้วยซ้ำนะมีดเดียวเนี่ย นะคะมีดเดียววันนี้มันจะได้เต็มถ้วยด้วยซ้ำนะคะ เนี่ย อีกอย่างนะ เมื่อคืนฝนมันตกแล้วเปลือกมันก็เปียกชื้นด้วย มันก็เลยทำแบบแก้ปัญหายากนะคะสำหรับต้นนี้ต้นเดียวนะต้นอื่นไม่มีปัญหานะคะ ลักษณะการกรีดของดิฉันนะคะ ก็กรีดจากล่างขึ้นบน กรีดจากล่างขึ้นบน มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่มาเจอต้นนี้นะ ที่มัน อ่า ทำให้จะต้องแบบมาหาวิธีแก้ไขกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ คลิปหน้าแล้ว น้ำยางเนี่ย มันจะไหลไปตามทิศทางที่เรากำหนด มันจะไม่เลอะแบบนี้นะ ทีนี้เอาไว้เป็นประสบการณ์นะคะ ไปดูต้นที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ต้นอยู่ใกล้ๆกันนะคะ กรีดเนี่ยเปลือกมัน ยังหมาดๆอยู่เลยนะ ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย แต่นี่มันผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว เปลือกมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ ตอนกรีดเนี่ย น้ำมันกำลังซึมอยู่เลยนะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าดิฉันก็กรีดนะกรีดขึ้นนะจากล่างขึ้นบนนะคะ ก็ น้ำยางมันก็ไหลมาตามทิศทางที่กำหนดนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย เนี่ย ได้น้ำยางนะคะ ยังไหลอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันอยู่ขึ้นอยู่กับต้น อ่า ลักษณะของต้นยางด้วย มันไม่ใช่อยู่ที่ฝีมือการกรีด บางทีเราก็ต้องมาพลิกแพลง ลักษณะการกรีดของเราให้ เพื่อที่จะให้น้ำยางเนี่ยมันไหลไปตามทิศทางที่เรากำหนดนะคะ เราอย่าไปยึดติดกับหลักการที่อัน ที่เขา เป็นต้นแบบไว้นะคะ ว่าจะต้องมาทำอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องสังเกตที่ต้นยางของเราเป็นหลักเลยนะคะ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน แล้วมัน ต้นยางของเรามันไม่เหมือนกันทุกต้น บางต้นนะตรง บางต้นมัน ลำต้นเล็กนะคะ โคนต้นเล็กนะคะ ลำต้นใหญ่ บางต้นมันก็โคนต้นใหญ่แล้วก็ ลำต้นเล็กนะคะ บางต้นมันก็เขเบี้ยวนะ เป็นตานะ ตะปุ่มตะตะป่ำนะคะ บางต้นนะคะ ก็ กรีดซ้ำนะคะ กรีดซ้ำแล้ว เจอปัญหาของตาที่เกิดจากการกรีด ต้นแกนนะ ตะปุ่มตะป่ำ เมื่อไปถึงจุดนั้นนะคะ เราจะรู้เลยว่าเราจะต้องทำยังไงเนี่ย เราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้ได้น้ำยางไหลไปตามทิศทางที่เรากำหนดนะคะ นั่นแหละค่ะ คือประเด็นของเรานะคะเพื่อน ค่ะ มาดูต้นถัดไปนะคะ ต้นที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ต้นนี้ก็มีลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ ก็ แน่นอนค่ะ กรีดจากล่างขึ้นบนนะคะ ตอนนี้น้ำยางเริ่มข้นแล้วนะคะ อันนี้มีดที่มีดที่ห้าเหมือนกันนะ แต่ว่าต้นนี้เขาไม่ค่อยจะไหลเท่าไหร่นะคะ มันเกิดจากการที่น่าจะเกิดจากการที่เราทำหน้ายางเขาเป็นแผลเยอะไปหน่อยนะ จากการกรีดมาหลายๆปีก่อนนะคะ เนี่ย ค่ะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะ ทำคลิปการ กรีด เนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยประเด็นอยู่ที่ต้นเนี้ยนะให้มันได้นะคะ แบบนี้มันไม่โอเคมันไม่ได้นะคะ จะทำให้มันได้นะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณเพื่อนที่ให้การรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ